สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ก็ล้างหน้าล้างตาเมื่อกี้กินข้าวกินอะไรเสร็จนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่า มาบริหารนะครับบริหารเรือแล้วก็ warm นิ้วนะครับ warm นิ้วเขาเรียก warm นิ้วแล้วออกกำลังกายนะครับ warm นิ้วก็ผมจะ warm นิ้ว ช่วงนี้จะ warm นิ้วก็ warm นิ้วก็เหมือนกับคนทั่วไปคนจะ warm นิ้วก็อาจจะ ให้นิ้วเราทำงานที่ประสานนิ้วครับผมก็จะ warm ไป ให้นิ้วเราทำงานนะครับส่วนใหญ่ก็นักดนตรีก็อาจจะคนที่ทั่วไปก็จะ warm ให้คล้ายๆกัน warm ให้ประสานนิ้วแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงนะครับไล่ไล่ไล่ตามความรู้สึกไป ไล่ไล่ไล่ไปให้นิ้วมันเดินทำงาน ไล่เข้าไปแล้วก็ไล่ไปแล้วเราถอยหลังเลยครับอย่างเงี้ยขึ้นหน้าไปข้างหน้า อันนี้ก็ทำจนสุดแบบไปสุดคออย่างเงี้ยนะครับไปสุดคอไป ก็แล้วแต่คนจะคนก็ส่วนใหญ่คล้ายๆกัน แล้วก็เรียกว่า แล้วก็ว่าไป พอให้นิ้วมันทำงานนะครับมันก็เล่นเล่นเดียว ก็ผมก็จะ warm นิ้วกับอย่างนี้ ก็ทุกวันก็ทุกวันนะครับเพราะว่ามันเราก็จะได้ เวลาเราไปเล่น มันจะนิ้วเราก็จะได้ ไปทำงานที่อิสระขึ้น <laughs> ถ้าเป็นโน้ตอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ไล่ขึ้นไล่ลงเลย เล่นทุกวัน แล้วก็แต่งเพลงเอาเพลงมาแต่งเล็กๆสักเล็กหน่อยเลย หาเพลงมาเล่นๆเอ๊ะ วันเวลาคนเราไม่ยังยืน ถ้าลือฟื้นคืนได้ก็จะดี ฉันอยากให้ใบไม้ใบนี้ ได้วนคืนสู่โคนโตนโลน หนทางของนักรบนักสู้พลางยังอยู่เทือกเขาฟูโด นี่เพลงนี้เนี่ย ลูกคอร์ดไปไหนไม่เล่นนะ ไม่ วันเวลาคนเราไม่ยังยืนถ้าลือฟื้นคืนได้ก็จะดี ฉันอยากให้ใบไม้ใบนี้ ได้วนคืนสู่โคนโตนโตน หนทางของนักรบนักสู้ ลางยังอยู่เทือกเขาฟูโด มิตรเป็นล้านศัตรูเป็นโล ผู้โทเอ๋ยขอย้ายไม่ได้ผล ขอแค่รักษาชีวิตตน มีใครบ้างไม่รักตัวกลัวตาย อยู่เมืองใหญ่สบายจนล้นพ้นแต่ยังมีจ่าเพี้ยนอีกกี่คนต้องทนอยู่ฝ่ารักษาธิปไตย ในสังคมการเมืองเสื่อมเกียรติทำความดีจึงไม่มีใครสน ตายไปก็เป็นแค่วีรชนละกี่คนกี่คนแล้วที่ถูกลืม แต่อย่าลืมจ่าเพียนข้า เล นายตำรวจเล็กเล็กแห่งบ้านนางสาดา วีรกรรมยิ่งใหญ่ แต่หัวใจลายค่า หลากลำด้วยน้ำตาของภรรยา และลูกชาย ละแต่อย่าลืมจากเพียงทะเล นายตำรวจเล็กเล็ก แห่งบ้านนางสาดา วีรกรรมยิ่งใหญ่ แต่หัวใจลายค่า หลากลำด้วยน้ำตาของภรรยา และลูกชาย ถึงทำดีไม่มีใครมองแต่ต้องทำหน้าที่ให้บรรลุ อย่าพยายามเตือนถึงคำครู จนผู้ร่วมงานจดจำขึ้นใจ ในความกล้าหาเสียสละ มีเมตตาเข้าหาประชาชน แต่สังคมมันกลับไร้เหตุผลชีวิตคนหนึ่งคนขอไม่ได้ สังคมช่างไร้เหตุผลขอชีวิตตนขอไม่ได้ สังคมมันช่างไร้เหตุผลขอชีวิตคนเขาก็ไม่ให้ ขอฝัน กำลังใจ จงเพียรขึ้นมาสู่คมตามลวด ขอฝัน กำลังใจ จงเพียรขึ้นมาสู่ครอบครัวจ่าพี่ จำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้อะไร <laughs> ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมาเล่นเล่นสักนิดหนึ่งนะครับมา เพราะว่าบริหารนิ้ว วันละนี่แหละวันก็นิดนิดหน่อย แล้วแต่เวลานะครับเวลาเราต้องอาจจะมีการวอร์มร่างกายอย่างนี้ก็ลองวอร์มนิ้วอะไรอย่างเงี้ยไปเปรียบใช่ไหมครับ วอร์ม ก่อนไม่งั้นมันก็ ไปเสร็จสนิมในนิ้วเราก็ไม่ค่อยทำงาน เราปล่อยให้นิ้วมันอิสระอะไรมา ให้ความรู้สึกว่ามันอยาก ไม่ได้จับไปจับตรงไหนแล้วก็ปล่อยมันไปจับแต่ก็เราก็จะจับแบบไหนอ่ะถ้าจับมันหนักมันก็จะเจ็บ จับเบาเกินไปมันก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้สึกแล้วก็จะให้มีความพอดีแบบ ให้รู้สึกว่า ครับแล้วเจอกันคือเก่ามาแจมเล็กน้อยนะครับมาแจมมาฝากว่า ก็ ไม่ได้เจอกันนานแล้วไงไม่ค่อยได้ลงไป มาเจอคือเก่า